ถ้าคุณมีโอกาสได้รับผลตอบแทนถึง สองพันเปอร์เซ็นต์ แต่คุณมีโอกาสที่จะเสียต้นทุน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณจะทำยังไงล่ะ <laughs> วิธีการคำนวณก็ง่ายแสนง่าย คุณไม่มีทาง ที่จะบอกค่าชิปแต่ละอันได้หรอก แต่ฉันเชื่อว่า ชิปนั้นคุ้มค่าราวกับปาฏิหาริย์ ลูกเต๋า ถูกทอยแล้ว ถ้าไม่กินเรียบ ก็หมดตัว นี่แหละคือวิถีดั้งเดิมของมนุษย์ แต่ชีวิตคงจะน่าเบื่อถ้าต้องมาชนะเรื่อยๆไปแบบนี้ ใช่ไหมล่ะ
ศึกสุดท้าย เริ่ม ยินดีต้อนรับผู้ท้าชิง ไหนดูซิ ว่าคุณกล้าหรือโง่กันแน่
<laughs> มาเพิ่มเดิมพันกันดีกว่า ฉันขอเริ่มการเดิมพัน เดิมพันด้วยชีวิตนี้ รวมถึงราคา ของทุกอย่าง ดูเหมือนจะมีเรื่องเข้าใจผิดกันเล็กน้อยนะเพื่อน บนโต๊ะนี้น่ะ คุณเป็น ผู้ท้าชิงต่างหาก ไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นหรือเจ้ามือ ต่างก็รู้กันดีว่าตัวคุณเองนั้นต้องการอะไร ใช่ไหมล่ะ?